ต้นปาล์มสิเหรงราคาถูกมีให้เลือกสามขนาดนะคะ ขนาดต้นกระทัดรัดอายุหกเดือน ขนาดต้นประมาณหนึ่งปี ความสูงประมาณหนึ่งฟุต และอายุหนึ่งปีกว่า ความสูงประมาณสองฟุต ต้นสิเหรงเมื่อนำไปปลูกในที่โล่งแจ้ง ที่มีต้นไม้อื่นรวมอยู่ด้วย ก็จะเป็นต้นไม้ใช้ประดับสวน กิ่งก้านจะไม่ยาวเก้งก้าง แม้จะเป็นไม้ร่มรำไรนะคะ ลำต้นจะสวยงามตามภาชนะที่เราใส่ เมื่อเราใส่กระถางเล็กๆ เขาก็ไม่เติบโตไปมากมาย แต่ถ้าเราปลูกลงดิน เขาก็จะเติบโตกว่านี้ค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้ย่าย่าพามาดูต้นสิเหรงที่อยู่ในวงบ่ออยู่ในท่อเล็กๆนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ต้นสิเหรงนี้ใช้ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ดใช้เวลายาวนานค่ะ กว่าจะเติบโตเป็นต้นขึ้นมา เขาจะค่อยๆเติบโตนะคะ ไม่ได้เติบโตพรวดพราด ต้นปาล์มสิเหรงเป็นไม้ยืนต้น มีรากแก้วค่ะ หากรากแก้วกระทบกระเทือนต้นก็จะตายนะคะ ต้นปาล์มสิเหรงเมื่อเราปลูกลงภาชนะหรือลงดิน เมื่อตั้งตัวได้แล้ว ต้นจะแข็งแรงทนทาน แม้จะเจอความแห้งแล้ง ก็มักจะทนและผ่านพ้นมันไปได้ค่ะ อยู่ในกระถางตรงนี้ สังเกตว่าในกระถางจะแห้งมาก แต่ต้นปาล์มใบก็ยังสวยค่ะ ปาล์มสิเหรงเป็นพืชที่ทนแล้ง เพราะปกติเขาอยู่ในป่า ก็จะไม่มีใครไปรดน้ำ ก็เติบโตมาจากน้ำค้าง หรือช่วงหน้าฝนที่มีฝนตก ก็จะเก็บน้ำสะสมอยู่ในดินบ้าง แต่ช่วงหน้าแล้งเขาก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมานะคะ จนได้เราได้ต้นสิเหรงมาปลูกตามบ้าน ซึ่งอาจปลูกเป็นไม้ประดับ หรือนำไปใช้ประโยชน์อื่น ประโยชน์ที่นำใบสิเหรงไปใช้ เช่น ใบของสิเหรงใช้มุงหลังคากระท่อม หรือขนำในสวนยาง ใบแก่ของสิเหรงนำไปตากให้แห้ง นำมามุงหลังคา หรือมุงฝาบ้าน ฝาขนำ ไว้กันลมและกันฝนไปได้ระยะหนึ่ง ส่วนยอดของปาล์มสิเหรง บางคนนำมาทำอาหารโดยนำยอดอ่อนมาแกงกับหมูหรือเนื้อ ส่วนผลเล็กๆของสิเหรง ซึ่งจะร่วงช่วงปลายปี จะนำมาลวกกับน้ำร้อน แล้วกินเนื้อด้านใน เป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านที่บางคนทำต่อเนื่องกันมานะคะ เมื่อพูดถึงต้นปาล์มสิเหรง หากเรานำมาใส่กระถาง วางเป็นไม้ประดับก็จะได้มุมสวน เพิ่มความร่มรื่นให้แก่บริเวณบ้าน หรือนำเป็นของฝากของขวัญให้กับคนรู้จักก็เท่ไม่น้อยนะคะ และที่สำคัญสิเหรงเราต้องการให้ต้นเล็กหรือต้นใหญ่อยู่ที่มือของเรานะคะ หากเราใส่ภาชนะที่เล็ก ต้นเขาก็จะจำกัดความเติบโตไว้เพียงเท่านั้นค่ะ ไม่เติบโตไปมากมาย แต่ถ้าหากเราต้องการให้เขาโตกว่านี้นิดนึง เปลี่ยนกระถางเมื่อเห็นว่าต้นเขาเติบโตแล้ว เปลี่ยนกระถางให้ใบใหญ่ขึ้น กระถางใหญ่ รากก็ขยาย ยืดยาวขึ้นหาอาหารได้ดีขึ้น เขาก็จะเติบโตยิ่งขึ้นค่ะ หากต้องการให้ใหญ่ยิ่งกว่านั้น หรือต้องการให้เขาเติบโตไปตามธรรมชาติก็ปลูกลงดินนะคะ ปลูกลงดินสิเหรงก็จะเป็นพืชยืนต้นที่มีลำต้นสูง และจะเป็นลูกเราก็สามารถเก็บลูกมาขยายพันธุ์ได้ต่อๆไปค่ะ แม้สิเหรงจะเป็นพืชทนแล้ง แต่ถ้าหากเราปลูกเขาเพื่อเป็นไม้ประดับ ก็ไม่ควรให้เขาเจอความแห้งแล้งนานนะคะ เพราะ เขาแห้งแล้งเขาไม่ตาย แต่ใบก็จะไม่ค่อยสวยค่ะ เหมือนต้นนี้ไม่ค่อยได้รดน้ำ จะเห็นว่าต้นไม่ตาย แต่ใบจะไม่ค่อยสวยนะคะ เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับต้นที่เราดูแลรดน้ำเป็นอย่างดี ต้นนี้ก็จะกลายเป็นไม้ที่ค่อนข้างขี้เหร่ค่ะ เพราะว่าทนแล้งไม่ได้น้ำนะคะ และช่วงนี้อากาศร้อนใบจะมีสีเหลือง เมื่อเทียบกับต้นที่ดูแลเป็นอย่างดีรดน้ำสัปดาห์ละสองครั้ง ใบก็จะต่างกันนะคะ นี่ก็เป็นสีเขียวสดตามสีธรรมชาติของใบสิเหรงที่ควรจะเป็นค่ะ แม้ว่าต้นไม้จะทนแล้งเราก็ต้องดูแลเขานะคะ อย่าปล่อยให้เขาแล้งหรือขาดน้ำนาน ต้นไม้ไม่สวย อาจจะใช้เวลาหลายวันกว่าเขาจะฟื้นตัวเป็นต้นไม้ที่สวยค่ะ ต้นสิเหรงเป็นพืชที่ดูแลง่ายนะคะ รดน้ำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือยุ่งยุ่งหนึ่งเดือนไม่รดน้ำเลย เขาก็ทนอยู่ได้นะคะ แต่อย่านานเกินไปค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย